มันก็เป็นจังหวะของประเทศไทยในการแก้ข้อมูลข่าวสารที่ทางกัมพูชานั้นอาจจะได้ แล้วก็คลาดได้ให้ไปแล้วก็คลาดเคลื่อนไม่ได้ถูกต้องตามข้อเท็จจริงนะครับผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่มีการชี้แจงแล้วก็บรรยายสรุปด้วยหลักฐานที่ค่อนข้างประจักษ์ชัด ว่ากัมพูชาได้ละเมิดอนุสัญญาเจนีวาแล้วก็แล้วก็อนุสัญญาออตตาวาอย่างไร
ครับ
นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่จะไปเสริมสร้างความได้เปรียบอะไรมากงานหลักเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของการรับมือบริเวณชายแดนมากกว่า
ครับ
งานหลักก็คือว่างานหลักอยู่ที่อยู่ที่กองทัพบกอะพูดง่ายๆในการที่จะรับมือบริเวณชายแดนว่าตกลงแล้วเนี่ยกัมพูชาเตรียมที่จะ ประลองกำลังอีกรอบเนี่ยเมื่อใดนะฮะเพราะว่าสิ่งที่มันค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าการที่เขาส่งโดรนเข้ามาสอดแนมเก็บข้อมูลถ่ายภาพเนี่ยในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภูมะเขือ
อืม ครับ
ช่องอานม้าหรือปราสาทตาเมืองธม และอื่นๆเนี่ยเขายังเตรียมการในการที่จะบุกรุกประเทศไทยอีกในอนาคต
ครับ ครับ
คือคือเพราะฉะนั้นไอ้งานชี้แจงซึ่งกระทรวงต่างประเทศทำเขาต้องทำอยู่แล้ว
อือฮึ
ในทุกระดับ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นมันเป็นงานที่ต้องทำแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวชี้ขาดตัวชี้ขาดก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยประเทศไทยจะรักษาอธิปไตยไว้ได้เนี่ยก็เพราะการประลองกำลังซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอีกรอบในพื้นที่บริเวณแม้กระทั่งปราสาทตาควาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมิติทางด้านการทูตก็ก็ดีครับผมผมไม่ได้ตำหนิงานที่กระทรวงต่างประเทศทำหรือที่ทีมในวันนี้เขาทำนะครับผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหลักอ่ะมันคือการรับมือของกองทัพในการเตรียมความพร้อมในในระหว่างนี้ที่เป็นการพักรบ
ครับ
การพักรบคือการหยุดยิงนะฮะแล้วมันเป็นการหยุดยิงที่กัมพูชาณเวลานี้ เขายังไม่กล้าที่จะละเมิดหรอกเพราะว่า มันก็จะทำให้เขาเสียหน้าทั้งในขณะที่มีสักขีพยานที่เป็นประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนเนี่ยกัมพูชาก็คงไม่ยอมเสียหน้า
ครับ ครับ
ในเมื่อเขาได้ได้ได้แสงในรอบนี้
อืมอืม
แต่ว่าที่คุณเห็นวันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของงานที่ต้องทำ
ในอนาคตอันใกล้มันจะต้องมีอีกแน่ๆอย่างนั้นเหรอฮะ
อาจจะไม่ใกล้ฮะคือหมายความว่ามันอาจจะเป็นห้าเดือนหกเดือนก็ได้
อื
เพราะว่าถ้าคุณติดตามการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสู้รบขนาดใหญ่
ม ครับ ครับ
ก็คือว่าสองประเทศสองประเทศเราเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านกับเราเนี่ยเราไม่ได้รบกัน แต่ว่าเราปะทะกันบริเวณชายแดนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิอินเดียปากีสถานหรือสมรภูมิ พื้นที่พิพาทบริเวณชายแดนของประเทศใดอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะปะทะ หยุดแล้วก็ผ่านไปสักพักก็มีการปะทะแล้วก็หยุด แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีรอบใหญ่ทีนึงแล้วก็หยุดยาวไปสักสิบปีเสร็จแล้วผ่านไปสิบปีก็จะมีการปะทะอีกสักรอบ
ครับ อืมอืม
ที่ผมให้เนี่ยมันไม่ได้เป็นมุมวิเคราะห์ที่พิเศษอะไรนะคือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆโซนของโลก
ครับ ที่ ที่มีข้อพิพาทกัน
นะเพราะฉะนั้นในย่านนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
เช่นเดียวกันคือคุณจะเห็นอะไรแบบนี้อีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความที่ฮุนเซนเขาเชื่อว่าถ้าเขายึดปราสาทตาควายได้เนี่ย เขาก็จะยึดปราสาทตาเมืองทมได้และเขาเชื่อว่าเขาจะยึดภูมะเขือคืนได้
อือฮึ
แล้วเขาก็จะยึดพื้นที่ช่องงานมาได้คือ ความเชื่อของฮุนเซนก็คือว่าถ้าเขาได้ปราสาทตาควายเนี่ยเขาย่อมน่าจะมีประสิทธิภาพ มากพอที่จะได้พื้นที่อื่นไง
ครับ
แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเขาก็คงจะไม่ปล่อยวางแล้วก็คิดว่าถอยอยู่เฉยๆดีกว่าแต่ว่าตอนนี้มันเป็นการตั้งรับก่อนไปสักพักครับ
อืม
คุ้มเต็ม max แพ็กเกจใหม่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กับ Premier League Emirates เอฟ เอ Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้ Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป